สวัสดีครับ วันนี้ช่างจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไส้กรองของเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์ Nexus X-Blue กันนะครับ บอกเลยว่าจุดเด่นของเจ้าเครื่องกรองนี้ หน้าจอจะแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนไส้กรอง เมื่อเราใช้น้ำไปทุก 6,000 ลิตรทำให้เราใช้น้ำอย่างเพลิดเพลิน ไม่ต้องจำว่าจะเปลี่ยนไส้กรองเมื่อไหร่ เมื่อหน้าจอแจ้งเตือนก็กดโทรสั่งได้ที่เบอร์ 098-871-3888 จัดส่งภายใน 24 ชั่วโมงสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองขอบอกเลยว่าง่ายมากๆครับ วิธีการและขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ผู้หญิงก็สามารถทำได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ก่อนเปลี่ยนไส้กรองทุกครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องปิดการใช้งานตัวเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับ โดยหมุนวาล์วน้ำไปที่ตำแหน่ง off ขั้นตอนที่2 หลังจากนั้นกดปิดสวิตช์ไฟด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เมื่อปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้ว เพื่อความปลอดภัย เราควรต้องถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ถอดฝาครอบของตัวเครื่องนะครับ โดยกดคลิกล็อกตรงกลางแล้วเปิดออก ก่อนจะดึงออกมาทางซ้ายมือ อย่าลืมนำจุกยางกันโยกสีดำออกเด็ดขาด ตัวนี้ครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถดึงไส้กรองออกมาได้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ถอดไส้กรองตัวเดิม โดยใช้หัวแม่มือกดลงด้านล่าง ดึงไส้กรองออกมาหาตัวแล้วยกออกมาถึงขั้นตอนนี้ไส้กรองตัวเดิมที่ถูกถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหยดน้ำตามตัวเครื่องให้สะอาดนะครับ ระหว่างนี้เรามาตรวจเช็คไส้กรองตัวใหม่กันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าไส้กรองทุกชิ้นจากโรงงาน มีมาตรฐานและได้รับการตรวจสอบ QC ไส้กรองทุกชิ้นมีเลข serial เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าเป็นของแท้จากโรงงาน 100% สำหรับไส้กรองนะครับ ให้ลองสังเกตว่าแกนด้านบนและแกนด้านล่างจะมีขนาดไม่เท่ากัน แกนที่มีขนาดใหญ่จะเป็นช่องน้ำเข้า ส่วนแกนที่มีขนาดเล็กฝั่งที่มีสติกเกอร์ติดจะเป็นช่องน้ำออก ทั้งสองด้านจะต้องวางให้ถูกฝั่งนะครับ แกนขนาดเล็กที่มีสติกเกอร์จะต้องอยู่ด้านบนเสมอ ขั้นตอนที่ 5 ก่อนใส่ไส้กรองตัวใหม่เข้าไปนะครับ ให้ดึงจุกยางที่แกนทั้งสองด้านของไส้กรองออกก่อน จากนั้นให้ใส่ไส้กรองตัวใหม่ โดยใส่ไส้กรองจากด้านล่าง กดลงเล็กน้อย เท่านี้การเปลี่ยนไส้กรองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่ 6 หลังจากใส่ไส้กรองตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่จุกยางกันโยกสีดำกลับไปที่เดิมด้วยนะครับ จากนั้นปิดฝาครอบกลับเข้าตัวเครื่องได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 7 ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เสียบปลั๊กและกดเปิดใช้งานตัวเครื่องได้ตามปกติเลยครับ เห็นไหมครับ แค่ 7 ขั้นตอนง่ายๆ เราก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์ Nexus X-Blue ได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ และหากใครที่ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำนี้มาครอบครอง แนะนำให้รีบติดต่อสั่งซื้อกับ Bhealth ได้เลยนะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพที่ดีมากกว่า เลือกดื่มน้ำอัลคาไลน์เลือก Nexus X-Blue ติดตามสาระสุขภาพจากการดื่มน้ำได้ทุกช่องทาง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และถ้าหากสงสัยการติดตั้งหรือการสั่งซื้อไส้กรองตัวใหม่ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 098-871-3888 หรือแอดไลน์ได้ที่ @bhealth ได้เลยครับ